ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นคนอายุแบบเรียกว่าคุณลุงหรือถึงคุณตาน่ะที่อีสานเขาจะไม่ชอบแบบนี้กัน บางคนใส่คำว่าขิวขิวคือแบบเหม็นฉุนกระเทียมเกินไปเหม็นฉุนหอมเจียวไปเขาจะไม่ชอบแบบนี้แต่ถ้าเป็นแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาจะชอบกินแบบอีสานแบบเหมือนลาบเป็ดข้าวเก่าที่เราทำมาก่อนนะครับ อันนี้กินแล้วหิวน้ำแกงฮวยมากเลยแต่ถ้าเป็นลาบแบบโบราณเนี่ยแบบข้าวเก่าต้องคิดถึงข้าวเหนียวอันดับแรก EP ก่อนหน้าแล้วก็แวะไปอีสานแป๊บหนึ่งนะครับอีสานช่วงหน้าฝนที่ข้าวเขียวพืชพันธุ์ธัญญาหารเขียวอุดมสมบูรณ์ปลาขึ้นเมนูต่อไปเราจะพาเข้ากรุงเทพอีสานในกรุงเทพแท้ๆนะครับผมนั่นคือ เมนูลาบเป็ดแบบ modern แบบใหม่ ทำไมเรียกว่าลาบเป็ด modern ลาบเป็ดกรุงเทพนะครับเพราะว่า EP ก่อนๆเราเคยไปทำลาบเป็ดแบบอีสานว่าเอิญว่าลาบเป็ดเผาเกาหรือลาบเป็ดแบบดั้งเดิมมาแล้วนะครับแต่ EP เนี้ยเราทำเห็นว่าการเดินทางของลาบเป็ดแบบอีสานแล้วเข้ามาสู่เมืองกรุงมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงมันจะต่างไปยังไงซึ่งมันก็มี conflict ในหมู่คนอีสานรุ่นใหม่รุ่นเก่าด้วยนะว่าชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าลาบเป็ดแบบสมัยใหม่แบบในกรุงเทพ มันจะต่างจากลาบเป็ดเท่าเก่ายังไงไปบ้างกันครับผม ลาบเป็ดทอดอย่างเงี้ยไม่ได้เหมือนลาบทอดทั่วไปที่ปั้นเป็นก้อนแล้วมาทอดเหมือนเราเห็นในร้านอาหารทั่วไปนะครับอันนี้คือเอาเป็ดที่หั่นชิ้นเล็กๆแล้วไปทอดแล้วก็ค่อยมาทำลาบเอื้อยกันไปทอดแล้วเนาะ
แม่น
ไปทอดมาแล้วแล้วก็บัดนี้ที่มาปรุงในหม้อนี่ก็คือ ลาบเป็ดที่ทอดแล้ว
ทอดแล้ว
ทอดแบบกรอบเลยนะวันนี้เครื่องปรุงอย่างได้เอื้อย
ชูรส ข้าวคั่ว เพิ่นว่าข้าวคั่วบ่ต้องใส่หลาย พริก มะนาว
อันนี้ก็เป็นน้ำมะนาวสดที่บีบไปแล้วเนาะ
แม่น
เพราะร้านนี้ก็เป็นอีกร้านที่คุณภาพดีว่าใช้น้ำมะนาวสดที่บีบคั้นเองนะครับผมจะเห็นว่าเครื่องปรุงทุกอย่างครบแล้วแล้วก็ผักอ่ะที่เป็นอโรมาใส่ที่หลังเห็นไหมอันนี้คือเวลาทำลาบทำแบบนี้นะครับผม มะนาวตระกูลหอมทั้งหลายมีผักชีต้นหอมหอมแดงหอมแขกก็ได้นะแล้วใบมะกรูดซอยแล้วที่สำคัญคือว่าเราจะเห็นว่าเป็ดทอดแล้วค่อยมาลาบใช่ไหมร้านนี้ไม่ได้ทอดไว้นะครับทอดสดจานต่อจานด้วยนะครับผมมาถึงกรอบแล้วก็ไม่ชืดนะครับผม แล้วก็ใส่
หอมเจียว
หอมเจียวบอกว่าเป็นผักเทียมแบบหอมเจียวนะ
หอมเจียวใส่
อยากถามเอื้อยครับว่าปกติลาบเป็ดแบบบ้านเขาเถาเก้านะเอาเนื้อดิบไปฟักมุนฟัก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 แบบเผาเก้านะแล้วก็บีบางน้ำห้วยกับแบบเห็ดเป็นมุนๆน่ะไม่ทอดเด้ ย่ามาแค่ลวกแค่ต้มบ้านเขาเนาะ
บ้านเราก็เฮ็ดแบบบ้านๆ
แบบบ้านๆมันก็จะมีแบบสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อยนึงก็คือสับเป็นชิ้นแล้วก็ไป คล้ายๆแบบว่าไปคั่วแต่ใส่น้ำมันไปด้วยแล้วมีกระเทียมด้วยแล้วค่อยมาลาบแล้วเอาหนังไปทอดหรือไส้เป็ดไปทอดแล้วก็มาโปะอันนั้นอีก step หนึ่งที่เป็นสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อยอันนี้ดิคิดว่าเป็น step ล่าสุดเลยอันนี้พูดตรงๆว่าเป็นครั้งแรกที่เห็นแบบนี้ที่ร้านลาบเป็ดยโสธรที่มาที่ไปเป็นยังไงครับเอ่ยคือว่าคือได้เฮ็ดเมนูแบบลาบเป็ดทอดแบบนี้
คือลูกค้าเพิ่นสั่งเราก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นหั้นนะ
หมายความว่าเกิดจากลูกค้าอยู่ในเมืองนี่มาทอดสร้างวางไหนสร้างว่าทอดก่อนจะมาลาบ
ลาบเป็ดทอด
ลาบเป็ดทอดเขาอาจจะเข้าใจว่าเป็ดปั้นเป็นก้อนๆแล้วไปทอดหรือเปล่า
บ่ก็รวนเป็ดที่เราเฮ็ดสุกแล้วแล้วเราก็มา รวนใส่น้ำมัน
หมายความว่าไอ้เนื้อเป็ดสับเนี่ยเนื้อเป็ดหั่นละเอียดเนี่ยสุกไว้แล้วแต่ว่าให้มาทอดให้มันกรอบ
แม่น
แล้วมันค่อยให้เป็นลาบ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นคนอายุแบบเรียกว่าคุณลุงหรือถึงคุณตาน่ะคุณตาคุณปู่เนี่ยที่อีสานเขาจะไม่ชอบแบบนี้กันบางคนใส่คำว่าขิวขิวคือแบบเหม็นฉุนกระเทียมเกินไปเหม็นฉุนหอมเจียวไปเขาจะไม่ชอบแบบนี้แต่ถ้าเป็นแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาจะชอบกินแบบอีสานแบบเหมือนลาบเป็ดข้าวเก่าที่เราทำมาก่อนนะครับแต่นี่เป็นแบบสมัยใหม่ด้วยเนาะคนรุ่นใหม่ก็มักกินกระเทียมกินกรอบขออนุญาตคุยนะครับนะ ต้องคุยนะอันนี้คือจ้ำนะ อันนี้โป้แนบเนี่ยคือคุย ว้าคำใหญ่ๆ
ความรู้สึกกับ ลาบข้าวเก่ากับลาบสมัยใหม่พี่ฝ้ายว่ามันแตกต่างกันยังไง
มาอร่อยคนละแบบแล้วถ้าให้มองในมุมผมนะอันนี้กินแล้วหิวน้ำแก้งหวยมากเลยแต่ถ้าเป็นลาบแบบโบราณเนี่ยแบบเท่าเก่าต้องคิดถึงข้าวเหนียวอันดับแรกทำไม EP นี้เลือกเมนูนี้เพราะว่าอยากให้เห็นพัฒนาการอาหารอีสานว่ามันมี ผู้เทศแบบ dynamic มีพลวัตมีการปรับเปลี่ยนไปทางสังคมแต่แก่นแกนบางอย่างก็ยังอยู่แล้วทุกอย่างก็กินกับข้าวเหนียวให้ได้อย่างนั้นนะครับผม มื้อนี้ก็ ฝากร้านเนี้ยร้านนี้ใส่ก่อนฝากร้านเนี้ยนะ
สี่แยกวัดดงแขใต้ทางด่วน
มองถึงกันว่าสี่แยกวัดดวงแขใต้ทางด่วนเราก็เรียกกันแยกจรัสเมืองอยู่ได้ทางการเกินไป
ตลาดเมืองก็ได้
ก็ร้านชื่อว่าลาบเป็ดยโสธรนะครับผมผ่านไปผ่านมาแต่คนไกลๆก็มากินนะครับมื้อนี้ค่ะขอขอบคุณกันป้าตุ้ยหรือว่าอือตุ้ยไรครับผม
จ้ะ
ขอบคุณแล้วครับผม
ค่ะ
ครับผม ฝากรายการ Sauceอีสาน Undercook ด้วยนะครับผมฝากช่อง Sauce ด้วยนะครับผมโปรดติดตาม EP ต่อไปว่าจะพาไปแซ่บไปนัวที่ไหนนะครับผมขอบคุณแล้วครับผมขอบคุณเคยครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ